สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ก็ มาอยู่นานะครับ ก็เอางานมาทำนะครับ วันนี้ก็จะมอบหมายงานอีกหนึ่งชิ้นนะครับมาดูกันเลย ครับผม มาดูหัวข้อกันเลยนะครับ ที่จะให้ทำนะครับหนึ่งหน้า วันนี้ครับทักษะผสมสีนะครับ มาระบายรูปภาพ ทักษะที่เราเคยฝึกนะครับครั้งก่อน ทักษะที่เคยฝึกนะเวลา นำมาฝึกระบายนะครับ เราอาจจะเอาบางช่วงเอามาทั้งหมดก็ได้นะครับ ที่เราฝึกบางช่วง ชอบเข้มๆก็เอาช่วงนี้ปานกลางช่วงนี้อ่อนๆก็ท้ายๆนะครับ มีหลากหลายโทนสีให้เลือก โอเคครับมาดูวิธีการ อันดับแรกร่างภาพตาม จินตนาการหรือตามความพอใจนะครับให้เหมาะสมกับหนึ่งหน้า ตัวอย่างร่างภาพเบาๆนะครับร่างภาพเป็นรูปภาพที่ต้องการ ประมาณนี้ครับ ดอกไม้ ร่างภาพ ให้เหมาะสมกับหนึ่งหน้านะครับหนึ่งหน้าใช้ปริมาณ เรื่องราวให้เหมาะสมกับหน้ากระดาษ รูปทรงง่ายๆ พื้นที่ว่างเยอะเกินไปก็จะไม่สวยครับ เราก็จะใส่ ประมาณโอเคนี้ร่างภาพ ต่อไปเลือกสีโทนสีนะครับ ครูจะใช้โทนสี ชุดนี้แหละ ม่วงแดงชมพูนะครับ ดูการฝึกระบาย ร่างภาพไม่สวยแต่งใหม่ อันนี้ครูตัดดำออกนะครับ มันมืดไป เราสามารถเลือกได้เลือกตั้งแต่เริ่มจากสีไหนก็ได้ขอให้เรียงจากเข้มไปหาอ่อนให้ถูกต้อง เข้มหา นี่เป็นการ เข้มไปหาอ่อนเข้มไปหาอ่อนนะครับ ตรงนี้อ่อนสุด แดง ผสม ชมพูทับไปเลยครับ ยังไม่เนียน <coughs> อ่อนสุดสีขาว สีขาวก็ช่วยได้นะครับช่วยเกลี่ยสีให้เนียนได้ สี เราไล่เข้มจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้าย แบบไหนก็แล้วแต่นะครับเราลอง นำไปใช้ดูไปปรับใช้ หรือจากตรงขอบมาตรงกลางแบบนี้ก็ได้ขอบไปตรงกลาง หรือจากล่างขึ้นบนจากบนลงล่าง ฮะ ก็แล้วแต่รูปภาพแล้วแต่น้ำหนัก ครับ วิธีการคร่าวๆ อันนี้แบบไม่เนียนเท่าไหร่ นะครับ จำกัดเรื่องเวลาในคลิป โอเค มาดูอีกรอบเมื่อกี้กล้องไม่นิ่งนะครับกล้องมันเคลื่อน ถ่ายเองวาดเอง <laughs> ไม่ถนัด โอเค นี่ไล่ไปตรงกลาง เข้มไปหาอ่อน สีที่เข้มเราใส่เป็น ลวดลายได้ ให้มันอ่อนตรงกลางนี้ฝั่งนี้เราก็ไล่กลับมาหากัน ม่วง แดง ระบายทับเลย ค่อยอ่อนๆออกไป ชมพู เนี่ย <coughs> ขาวนิดนะครับเกลี่ยเนื้อ กระดาษให้เนียน มันจะไปผสมกับสีที่ลงไปก่อน ให้อ่อนลงอีก โอเค ดูโทนสีนี่บ้าง โทนสี ของใบ เข้มไปหาอ่อนแบบนี้นะครับ <coughs> เหมือนที่เราฝึกในช่องสี่เหลี่ยม ผสม ผสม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  ผสม โอเค ก่อนจะผสมสีที่อ่อนลงแล้วก็ค่อยๆจางลงไปอีก นะสีเข้มสีเข้มสุดลงออกไปนะครับ สามารถมาตัดเส้นลวดลายให้ชัดนะครับ ตัดเส้นไปเลยก็ได้ น้ำเงินเขียวไปเขียวอ่อน ระบายทับสีเดิมนะครับ แล้วก็ไล่ออกมา เหลืองอ่อนสุด ใส่ขาวก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่นะครับถ้าให้เกลี่ยได้เนียนก็ไม่ต้องใส่ โอเค ดูคร่าวๆ2โทนสีครับ เราไปฝึกเลือกเองนะครับฝึกเลือกโทนสีเองนะครับคิดค้นรูปภาพเองนะครับ โอเคนะครับมอบหมายงานเลยนะครับหนึ่งหน้านะครับเป็นตัวอย่าง ตัวนี้ตัวอย่างนี้ ที่เกือบเสร็จแล้ว วางเป็นแนวตั้งในกระดาษหรือแนวนอนก็ได้รูปภาพอะไรก็ได้นะครับ โอเคนะครับ